ส่วนข่าวต่อมานี้ก็ถือเป็นข่าวช็อกวงการของเกาหลีใต้นะคะ เพราะว่าศิลปินร็อกเกอร์ชื่อดังที่ชื่อว่าชินแฮซอนได้เสียชีวิตลงแล้วค่ะ ชินแฮชอนนะคะร็อกเกอร์ชื่อดังแห่งเกาหลีเสียชีวิตลงแล้วในวัย สี่สิบหก ปี หลังจากหัวใจวายกระทันหันนะคะ ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และอยู่ในอาการโคม่านาน ห้า วันค่ะ จนกระทั่งเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ข่าวนี้ได้สร้างความสะเทือนใจเป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากว่าชินแฮชอลนะคะ ถือเป็นนักร้องเพลงร็อกที่โด่งดังมากในยุค เก้าสิบ เพิ่งจะกลับมาออกอัลบั้มใหม่ที่มีชื่อว่า Reboot Myself เป็นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และล่าสุดก็ได้อัดซิงเกิลใหม่ร่วมกับเพื่อนๆศิลปินเซียวไทจี คิมจองเซียวและอีซองวานค่ะ ซึ่งก็กลายเป็นซิงเกิลสุดท้ายในชีวิตของเขา โดยซิงเกิลมีกำหนดจะปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันเร็วๆนี้ ซึ่งตอนนี้ทั้งเพื่อนศิลปินที่ร่วมงานในเพลงนี้และครอบครัวของเขากำลังปรึกษากันว่าจะปล่อยออกมาเมื่อไหร่ เพราะช่วงนี้ทางครอบครัวยังคงโศกเศร้าในการจากไปของชินแฮชอล ผู้เป็นที่รักอย่างมากในวงการดนตรีเกาหลีค่ะ ซึ่งในงานศพของเขาก็มีคนดังเกาหลีเดินทางไปร่วมเคารพศพมากมาย รวมถึงตัวแทนของเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังอย่าง Girls' Generation ด้วยค่ะ ชินแฮชอลเปิดตัวเข้าสู่วงการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เขาไม่เพียงแต่เป็นศิลปินเดี่ยวที่มากฝีมือ แต่ว่ายังได้ร่วมงานกับศิลปินหลายคนเลยนะคะ อย่างเช่นการร่วมงานกับวง Next ตลอดระยะเวลาการทำงานที่ผ่านมา ซึ่งชินแฮชอลก็มีผลงานฮิตๆหลายเพลงเลยค่ะ อย่างเช่น Do Not Cry Jazz Cafe และ Adult Night ค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้ายังไงก็เชื่อว่าแฟนๆคงรอติดตามอยู่เนาะ เพราะว่าก็คงช็อกเหมือนกันกับการจากไปแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ True Inside ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเขาด้วยนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะคะ กับ Inside Roundup ค่ะ